ตัวแปรที่ศึกษานะครับ ตัวแปรต้น ความสาความเร็วในการขับเคลื่อนของรถสามล้อพลังงานไฟฟ้านะครับ ตัวแปรตัวแปรตาม ขนาดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวแปรควบคุมขนาดแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ขอบเขตการศึกษา รถสามล้อพลังงานไฟฟ้าเพื่อผู้พิการสามารถใช้ได้จริง และลดเวลาการเดินทางให้ถึงจุดหมายได้รวดเร็วขึ้นค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคม ปัจจุบันมีผู้พิการลงทะเบียน ผู้พิการทั้งหมด หนึ่งล้านห้าพัน คนโดยประมาณ และเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และร่างกายทั้งหมด หนึ่ง สี่แสนหกหมื่น คนโดยประมาณ ซึ่งถือว่าคนพิการกลุ่มนี้มีมากกว่าคนพิการกลุ่มอื่นค่ะ
วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะครับ โดยนำรถสามล้อที่มีอยู่แล้วนะครับนำไปใส่มอเตอร์ไฟฟ้าครับ และแผงโซลาร์เซลล์ครับ เพื่อทดลองและเปรียบเทียบนะครับ หาความเร็ว หาอัตราเร็วของรถสามล้อพลังงานไฟฟ้าเพื่อผู้พิการนะครับ เราได้นำไปวิ่งบนถนนจริงครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
มาจาก
กศนอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
ดิฉันนางสาวธนิพาบุญสม
กระผมพานุภัทรยานรงค์ครับ
และดิฉันนางสาวพิธานันแก้วปัญญาค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรามีโครงการทดลองมานำเสนอทั้งหมด
สามรายการค่ะ
ค่ะ หนึ่ง คอนโดของเหลว
สอง Amazing Water ครับ
สามเครื่องราง The Hulk ค่ะ
ค่ะ เรามาชมโครงการทดลองแรก นั่นคือคอนโดของเหลวของเราค่ะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ค่ะ คอนโดของเหลวของเราประกอบไปด้วยน้ำมัน แอลกอฮอล์ น้ำค่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ไม้วิเศษของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นตัวผ่านกลางของการเทสารระเหยลงไปในน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ งั้นเราเริ่มมาชมโครงการทดลองได้เลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เทน้ำค่ะ แต่ก่อนอื่นขอผสมสีผสมอาหารก่อนนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ขอเทน้ำลงไปค่ะ อันดับที่สองนะคะ เทน้ำมันค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ เราจะเทแอลกอฮอล์ ค่ะ แต่แนะนำให้ใช้ของจาง แต่ถ้าจะเทโดยที่เราไม่ใช้ของจางไม่แนะนำให้เทแรงนะคะ เพราะจะเกิดจากการกระทบของสารระเหยนั้นไปกระทบกับน้ำแล้วจะเกิดการผสมผสานกันจะไม่แยกชั้นนะคะ
ว้าว มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ การเกิดการแยกชั้นของน้ำนะคะ เกิดจากมวลของน้ำ มวลของน้ำเรามีค่ามากกว่ามวลของน้ำมันจึงเกิดการตกไปอยู่ที่ก้น ส่วนสารระเหยของเราแอลกอฮอล์ ถ้าเราเทแรงมากเกินไป จะเกิดการผสมผสานกับน้ำ ซึ่งมันเป็นสารระเหยที่ผสมที่ละลายไปกับน้ำได้ จึงไม่แนะนำให้เทแรงค่ะ ค่ะ การดูของเหลวของเราได้จบไปแล้ว ต่อไปเรามาชมโชว์การทดลองที่สอง นั่นก็คือ Amazing Water ค่ะ Amazing Water ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำ Amazing ค่ะ น้ำ Amazing ของเราจะมี เป็นน้ำหวานสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งน้ำหวานสีน้ำเงินของเรามีสารประกอบก็คือเป็นน้ำของอัญชันค่ะ ส่วนน้ำที่ทุกคนได้เห็น ตัวนี้น้ำสีเหลืองตัวนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ซึ่งเราจะเทลงไป แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง จะเป็น Amazing Water ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาชมการทดลองได้เลยค่ะ
ว้าว มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ การเกิดขึ้นของ Amazing Water ตัวนี้นะคะ เกิดจากน้ำของอัญชันที่มีสารเป็นกรดเบส และน้ำมะนาวของเรานะคะ มีสารเป็นกรดเพื่อทำปฏิกิริยากันจะเกิดการเปลี่ยนสีทำให้สีน้ำเงินนั้นกลายเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ การทดลองของเราจบการโชว์การทดลองที่สองแล้ว ต่อไปจะเป็นการโชว์การทดลองตัวที่สามนั่นก็คือ
สะพานเดอะฮักครับ
เอ๊ะ สะพานเดอะฮักของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ประกอบด้วยกล่องอันเหนียวแล้วก็ลูกโป่งแล้วก็ไม้กระดานครับ
แล้วมันจะไม่แตกเหรอคะ
ไม่เคยแตกเพราะมันมีแรงกดค้างสูญญากาศครับผม
ค่ะ งั้นเราขอเรียนเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านเพื่อเข้ามาร่วมการแข่งขันของเราด้วยค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะชมเชิญท่านผู้ชมชมชมการทดลองของเราได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
เราจะทดลองภายในเวลา สิบ วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
มาจาก
กศนอำเภอสว่างวีระวงศ์
ดิฉันนางสาวพนิพาบุญโสม
กระผมภานุพัฒน์จันทรมครับ
และดิฉันนางสาวสุภานันท์แก้วปัญญาค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีโชว์การทดลองมานำเสนอ
ทั้งหมดสามการทดลองค่ะ
หนึ่ง คอนโดของเหลว
สอง Amazing Water ครับ
สามสะพานเดอะฮักค่ะ
ค่ะ เรามาชมโชว์การทดลองแรก คอนโดของเหลว
มีทั้งหมดกี่อย่างคะ
ค่ะ องค์ประกอบของเรามีของเหลวทั้งหมดสามชนิด ได้แก่ น้ำมัน แอลกอฮอล์ และน้ำค่ะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
ไม้วิเศษค่ะ
ค่ะ เรามาชมโชว์การทดลองไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เทน้ำลงไปค่ะ อันดับที่สองนะคะ เทน้ำมันค่ะ อันดับที่สามนะคะ นั่นก็คือแอลกอฮอล์ แต่ไม่แนะนำให้เทแรงและควรใช้ของกลางเป็นสื่อผ่านนะคะ ถ้าเราเทแรงมากเกินไปจะทำให้ปฏิกิริยาสารระเหยและของเหลวทำปฏิกิริยากัน ซึ่งจะไม่ทำให้ชั้นแยกกันนะคะ
ไม่บอก มันไม่ได้
แยกอยู่ ว้าว Amazing มาก ว้าว มันเป็นคอนโดจริงด้วย แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ที่มันเกิดเป็นชั้นคอนโดเนื่องจากมวลของน้ำนะคะ น้ำของเราจะมีมวลมากกว่าน้ำมัน จึงทำให้น้ำเราตกไปอยู่ที่ก้นแก้วนั่นเองค่ะ ค่ะ เราได้จบการโชว์การทดลองแรกไปแล้ว งั้นเรามาชมโชว์การทดลองที่สอง นั่นก็คือ Amazing Water นั่นเองค่ะ
แล้วน้ำหวานตรงหน้านี้มันเกี่ยวอะไรบ้างคะ
ค่ะ น้ำหวานตรงหน้านี้เกี่ยวแน่นอน เพราะน้ำดอกอัญชัน หรือที่เราจะเรียกว่าน้ำ Amazing มีสารเป็นกรดเบส ส่วนน้ำมะนาวมีสารเป็นกรด แต่จะเปลี่ยนเป็น Amazing Water ได้ยังไง เราต้องมารอชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โดยเรานำน้ำมะนาวของเรานะคะ เทลงไป แล้วใช้ไม้วิเศษของเราคนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็เป็น Amazing Water ให้เราได้แล้วค่ะ
ว้าวว้าวมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นโดยเกิดปฏิกิริยากรดเบส ซึ่งน้ำดอกอัญชันที่บอกไปข้างต้นว่ามีสารเป็นกรดเบส และน้ำมะนาวของเรามีสารเป็นกรด จึงทำให้น้ำมะนาวไปกัดกร่อนของสีของน้ำเงิน ให้กลายเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ ผลการทดลองที่สองก็ได้จบลงไปแล้ว เรามาชมผลการโชว์ทดลองตัวสุดท้ายของเราไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือสะพานเดอะฮักค่ะ
เอ๊ะสะพานเดอะฮักมีอะไรบ้างคะ
มีลูกโป่งครับ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็มีสะพานครับผม
งั้นขอเรียนเชิญผู้กล้าเพื่อเข้าร่วมการทดลองกับเราค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เราจะเริ่มในการขึ้นนะครับ
อ่าน้องดาก้อนน้องดาก้อนคือผู้กล้าของเรานะคะ งั้นขอเชิญน้องดาก้อนขึ้นทดสอบสะพานให้เราด้วยนะคะ
เราจะใช้เวลาในการทดสอบเวลาสิบวินะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ว้าว ไม่แตกจริงด้วย
ขอบคุณ
นะคะ
ครับ
เอ๊ะทำไมถึงไม่แตกอะคะ
เพราะมันมีความกดดันอากาศครับข้างในของลูกโป่งแล้วก็แรงของตัวน้องด้วย
อ๋อ แต่ไม่แนะนำให้คนอ้วนขึ้นนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวหลังอีกลูกโป่งอาจจะแตกได้ค่ะ ค่ะ โชว์การทดลองของเราทั้งสามโชว์ได้จบลงแล้ว พวกเรากศนอำเภอสว่างวีระวงศ์ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
แอลกอฮอล์
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีการทด
ความฝันคือผู้ควบคุมนายธีรยุทธ์ชูประ นายสุริยศคำคงค่ะ ท่านไผว่าอีสานแล
สามนะครับหนึ่งตุลาคมหกสามถ้าท่านนับวยี่สิบเอ็ดนะครับวยี่สิบเอ็ดคือห้าปี ห้าปีก็คือถึงหนึ่งตุลาหกอะไรครับ หนึ่งตุลาคมหกแปด หนึ่งตุลาคมหกแปดท่านก็ต้องไปดูว่าหนึ่งตุลาคมหกแปดเนี่ยท่านได้ เอ่อ พี เอ ไปกี่รอบแล้ว หนึ่งตุลาคมหกแปด ห้าปีเนี่ยยืดยืดไม่ได้แล้ววยี่สิบเอ็ดเนื่องจากเกินสามสิบกันยาหกห้านะครับตัดไปเลยเพราะฉะนั้น จากหนึ่งตุลาหกสามที่เป็นคศหนึ่งท่านบวกสี่ พี เอ ได้เลยครับบวกห้าไม่ได้แล้วเพราะว่าห้าปีวยี่สิบเอ็ดเกินสามสิบกันยาหกห้า นะครับจากหนึ่งตุลาหกสามท่านบวกสี่ปีคือยื่น พี เอ นะครับก็เป็นหนึ่งตุลา บวกสี่ก็เป็นหก หกเจ็ดณหนึ่งตุลาหกเจ็ดเนี่ย ยื่นอะไรได้บ้างใช้ผลงานอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งตุลาหกเจ็ดท่านก็ไปดูเลยว พี เอ รอบแรกที่จะได้ก็คือเริ่มหนึ่งตุลาหกสี่ถึง สามสิบ กันยาหกห้า หนึ่งตุลาหกสี่ถึงสามสิบกันยาหกห้า นะครับอันนี้เป็นรอบที่หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเขาเขายื่นได้หนึ่งตุลาหกเจ็ดนะครับ รอบที่สองครับก็เริ่มหนึ่งตุลา หกห้าถึงสามสิบกันยาหกหกนั่นคือ พี เอ รอบที่สอง ก็ได้แล้วเพราะยังไม่ถึงหนึ่งตุลาหกเจ็ดนะครับ รอบที่สามอ่ะ พี เอ รอบที่สามก็หนึ่งตุลา หกหก ถึง สามสิบกันยาหกเจ็ด ท่านได้ พี เอ รอบที่สามด้วย เพราะเมื่อกี้นี้ท่านครบสี่ปีตอนหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเพราะนั้นท่านได้ พี เอ ครบกี่รอบเลยครับ สามรอบเลย นับตั้งแต่คศหนึ่งไปนะครับท่านครบ พี เอ สามรอบ อายุสี่ปีของท่านเนี่ยมีผ่านผลงาน พี เอ แล้วสามรอบเพราะนั้นท่านใช้ พี เอ ทั้งหมดเลยโดยไม่ต้องมีวยี่สิบเอ็ดมาเลย นะครับอันนี้คือสำหรับคำถามข้อที่ข้อที่สามที่ถามมาเมื่อสักครู่นะครับ